เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Toyota Camry นะครับ กับราคา 29,000 บาทเท่านั้นเองครับ ถูกๆกันไปเลยนะครับ เครื่องดีแอร์หนาวครับ มีเครื่องเสียงให้ด้วย JVC นะครับ ยางยังปี 20 ครับ ใช้ได้ยาวๆ ภาษีก็ปีหน้าเช่นกันนะครับ ปี 66 นะพร้อมกับประกันชั้น 3 นะครับ คุ้มๆไปเลยในราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ คันนี้ชุดแอร์ก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับ สายพาน timing เปลี่ยนแล้ว ความร้อนไม่มีปัญหาครับ วิ่งทางไกลกันได้สบาย เจ้าของวิ่งเข้ากรุงเทพประจำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ น้ำมันบวก LPG นะครับ ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและ LPG เดินทางกันได้อย่างสบายใจครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงแพง ฟิล์มก็ติดมาให้แล้วครับ เซรามิกรอบคันเลยนะครับ 60-80 ในราคาเพียง 29,000 บาทนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ